ส่งกำลังใจบ๊วย เชษฐวุฒิ ป่วยหนักแอดมิทโรงพยาบาลร่วมสัปดาห์แล้ว หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับบ๊วย อีกหนึ่งในคนวงการบันเทิง มากความสามารถล่าสุดบ๊วย เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมว่ารักษาตัวในโรงพยาบาลมาร่วมสัปดาห์แล้ว โดยทางด้านบ๊วยเผยว่า กราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาส พระพรหมวชิรมุนี วัดสุทัศน์ เทพวราราม วรมหาวิหาร ที่ให้พระครูเทพมาเยี่ยม และสอบถามอาการผมนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลของผมแท้ๆ เพื่อมีใครอยากทราบนะครับ ผมนอนโรงพยาบาลมาร่วมสัปดาห์แล้ว ทำให้ได้ตกผลึกชีวิตการทำงาน เพื่อเตรียมการสำหรับปี สองห้าหกเจ็ด ที่สดใสอย่างแน่นอน